โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็มีกับผมคนเดิมรายการ Call Me Gamer ซึ่งในคลิปนี้ผมมาเล่น Granny Chapter Two นะครับ ใน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ map เป็น The Twins นะ เป็นเกมแฝดนะครับ ก็มา ก็คลิปนี้จะมาเล่นกับ คุณยายละกันคนเดียวนะครับ คือคลิปนี้เนี่ยจะมาสำรวจ map เฉยๆนะ คือบอกก่อนว่าจะไม่ได้เล่นให้ผ่านนะครับ แต่เมื่อกี้เผลอเลือกเป็นโหมด Easy แล้วก็เล่นกับคุณยายก็ไม่เป็นไร ก็ปกติอะ แค่เหมือนเวอร์ชั่นเก่าเฉยๆ คือเวอร์ชันเนี้ย เอ้ย ในคลิปเนี้ยจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะ คือจะยังไม่มีเฮลิคอปเตอร์นะครับ อ่า ห้องน้องแมงมุมก็ยังไม่มีเลย เนี่ยดูดิ ตรงนี้มันยังไม่มีห้องแมงมุมเลยอะ มา ผมจะมาเล่นวิ่งไล่จับนะ มา มาเลยยาย ยายมันเต่าอ่ะ เต่ามากเลยเนี่ย คุณยายครับ ก็มาดิครับ เหมือนหล่ออ่ะ เหมือนเท่อะครับยาย โอ้ โฆษณาอีกแล้ว อ๋อใช่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้อาจจะมีโฆษณาเยอะสักหน่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นส้นตีนอะไรนะ แต่ผมเห็นโฆษณาแม่งเยอะเหลือเกินนะครับ มา คลิปนี้อย่างที่บอกนะครับ เน้นวิ่งไล่จับเนาะ เฮ้สวัสดีครับยาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยายไม่คิดจะทักทายผมหน่อยเหรอ ผมเป็นหลานยายนะ ยายทำอย่างนี้กับหลานได้ยังไงอะ เอ้ายายตาถั่วเหรอครับเนี่ย เอ๊ะ มา มาเหอะเร็วๆยาย ยายชอบแอคอะ ชอบ acting แบบ คิดว่าเท่เหรอยาย ยายคิดว่ามันเท่เหรอ ยายถามจริงยายเคยเมื่อยปะเวลาที่แบบยายไล่ตีผมเนี่ย ยายเมื่อยปะถามจริง แฮ่แง่โอ้โห หน้ายายนี่ออกเหลืองเลยอะ เหลืองมาเชีย เฮ้ยทำไมยายมันเต่าอะไรได้ขนาดนี้เนี่ยผมถามจริง ยายต้องหัดออกกำลังกายบ้างนะจะได้เป็นนักวิ่งได้นะครับ โหยายเดินแบบนี้เมื่อไหร่มันจะถึง เฮ้ เอ้าไอ้ยายมึงมองไม่เห็นกูเหรอ เสียใจอะยายชอบเมิน มา นั่นไงกูว่าละโฆษณาเนี่ยไอ้ชาย ก็โฆษณาอนิเมะด้วยไง
血が出すぎている。
มิดวิดีโอ รางวัลอะไรล่ะไม่เห็นจะมีรางวัลอะไรเลย ผมคิดของเล่นออกแล้ว แง่ แง่ <laughs> ก็มาดิครับ มาดิยาย เหมือนล่อครับ ปิดประตูไปปิดประตูไป โอเค ตอนนี้ผมลงแล้ว มา ปาใจกันเลย ยาย เฮ้ยยายมันไม่มาว่ะ อ๋อมาแล้ว เฮ้ยฝั่งไหนยายเฮ้ เน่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  เน่เน่เน่ เน่ กูไม่แดแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูจะได้ยินแดดีแดดีแดดีแดแดดีแดดีแดดีแด ถุย ไอ้ยาย มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้ชาย มึงเกิดมาจากอะไรเนี่ยกูถามจริง เกิดมาจากอะไรกระบอกไม้ไผ่ตะไบกรรไกรหรืออะไร
ไม่รู้เลยมันเต้นเต้นมันเต้นไปอย่างเงี้ย
เต้นอะไรพ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะมึงเกิดมาจากอะไรบอกไม้ไผ่ กรรไกร ตะไบ หรืออะไรมึงจะเอาอะไร มึงบอกกูจะเอาอะไรมึงเป็นอะไรชาย เอ้าไอ้ชายเป็นอะไรไอ้ชาย เอาไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มามาไอ้ยายมา มา มา โอ้โห Marvel Future Fight ก็มาครับตอนนี้ ผมเล่นเกมนี้ด้วยนะเอาจริง ไอ้ยายนี่มึงจะไม่มาจริงๆเหรอ อ่ะ คราวเนี้ยมึงต้องมาแล้วนะ ยายกูงอนแล้ว กูงอนมึงแล้วนะไอ้ยาย นี่เนี่ย ทนเลย มา ก็แมปทุกอย่างจะเหมือนเดิมเลยนะแค่ มันจะมีแบบสีสันเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าจะไม่เหมือนเวอร์ชันใหม่นะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นแบบเวอร์ชันเก่า แค่ว่าจะมีสีมีอะไรนิดหน่อย เนี่ยสีตามกำแพงอะไรเงี้ย ก็ ออกจากบ้านดีไหมเนาะ เบื่อว่ะ เล่นกับยายไม่สนุกเลย เอ๊ เง่ เง่อ้าวอันนี้มันเห็นกูจริงแล้วอันนี้มันเห็นกูจริงแล้วไอ้ชาย กูไม่แดแล้วเดี๋ยวกูจะได้ยินแดดีแดดีแดดีแดแดดีแดดีแดดีแดโอ้ยกับดัก ไอ้ชาย แฮ่ เฮ้อ้าว ยายมึงตาบอดได้ขนาดนี้เลยเหรอกูถามจริง มึงหันไปรักษาสายตาบ้างนะ รักษาตาเถอะไอ้ยาย โฆษณาอีกแล้วครับไอ้ชาย มึงมาโฆษณาอะไรตอนจังหวะสำคัญสำคัญอย่างนี้เนี่ยกูถามจริง เฮ้ ตอนแบบกูวิ่งไล่จับกับยายเนี่ยกูเห็นตลอดเลย ชอบโฆษณา โอ้ยเสียวตูดชิบหายเลย เดี๋ยวผมจะลองเหยียบกับดักหน่อย รอยาย ปึ๊บ ปลดกับดักแล้ว ผมจะดูความโง่ของมันดิ มันจะโง่ปะผมอยากรู้ว่ะ นั่นไงกูว่าแล้วแม่งโง่ชิบหายเลย เนี่ย ผมจะรอให้มันกลับมานะ แล้วผมก็จะไปเลย โอเคไปแล้วไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว เฮ้ คลิปนี้หาสาระไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อน อย่าได้คิดที่จะหาสาระจากคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี เฮ้ยยาย แง่ กูไม่แห่แล้ว เอาจริงนะมันเสียวตูดนิดนึงอะ นิดนึง ผมจะดูนี้มันจะเห็นผมปะ อ้าว นั่นไง กูต้อง เดินไปให้มึงเห็นก่อนใช่ไหมเนี่ยฮะถามจริง มึงตาบอดเหรอ เออผมก็เข้าใจคนแก่นะเว้ยว่าแบบมันแก่แล้วสายตามันก็จะไม่ค่อยดี เฮ้ยมึงจะโฆษณาอะไรนักหนาเนี่ย จ่ายค่าลิขสิทธิ์เขาไหมเนี่ยถามจริง เฮ้ยลงสิเว้ยเฮ้ยโอ้ กูตกใจเลยเมื่อกี้เอาจริง แฮ่ มาดิยาย ไอ้ยาย เอ้า มึงมาแล้วมึงก็กลับเหรอ มึงจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยกูงอน กูไม่ชอบ คนที่แบบเขาหยิ่งเขาเมินอ่ะ ผมไม่ชอบนะเว้ย มา ก็แค่นั้นแหละมันยากตรงไหนอ่ะแค่วิ่งไล่แปะกับผมแค่นี้ยายทำไม่ได้เหรอ วิ่งไล่แปะกับหลานตัวเองแค่นี้หลานเหงาอ่ะรู้จักไหมหลานเขาเหงา เออ หัดเล่นกับหลานมึงดิไม่ใช่วันๆมัวแต่ไล่ตีหลานอย่างเดียวเลย หลานทำอะไรผิดฮะ ตีหลานเนี่ยผมแจ้งตำรวจได้นะ ผิดมาตราร้อยสามสิบห้านะครับถุย อันนี้มั่วอันนี้มั่ว อันนี้พี่มั่วนะ ไม่ต้องเชื่อ มันไม่มีหรอกมาตราร้อยสามสิบห้า มาสิไอ้ยาย นั่นไง ผมว่าแล้วว่ามันจะไม่มา มึงจะมาได้ยังฮะไอ้ยาย ไอ้ยายเวน มึงมานั่นแหละ หลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย โอ้โห ยาย มันจะนานเกินไปแล้วนะ ผมรอยายมาประมาณยี่สิบชั่วโมงแล้วเนี่ย โอเคมึงมาไอ้ยายมึงมา วันนี้มึงเล่นกับกูได้ทั้งวันอ่ะบอกเลย มึงวิ่งไล่กูทั้งวันกูก็ไม่ให้มึงตีได้ทั้งวันอ่ะมาดิ มาดิ เดี๋ยวผมต้องหากุญแจอาวุธแล้ว มัวแต่วิ่งเล่นกับยายแบบนี้ก็ หาสาระไม่ได้จริงๆแหละ ในระหว่างนี้ผมก็จะรู้สึกเสียวๆตูดนิดๆ นั่นไงกูว่าและไอ้ชาย นี่แน่ ทำไมมึงไม่เห็นกูวะ กูถามจริงมึงตาบอดเหรอ มึงมาแซ่ไอ้ยาย โอ้ไม่มีปืนให้กูเลย ขอบคุณมาก เสียเวลาชิบเป่งเลย ชนลูกไอ้ชนโต๊ะไป อย่าบอกนะว่ามึงไม่เห็นกูอีกอะ เฮ้ โอ้โห ทำไมมึงแบบ มึงมันน่าเบื่อมากเลยเว้ย คือ กูอยากวิ่งเล่นกับมึงนะ แต่ว่ามึงดันเสือกไม่เห็น กูเหนื่อยใจอะ เหนื่อยใจกับยาย เอ๊ะ กูไม่รู้นะว่าอันนี้มันจะเห็นป่ะ เฮ้ มาดิ ปะโถ ยายนี่มันช่างกระจอกจังเลยนะครับ ไม่โผล่มาข้างหลังเนาะ โยนไปแล้วผมก็ลงแล้ว อ่า ได้ของเล่นแล้ว ได้ของเล่นแล้วครับ มา อ่า มันลงมา มันลงมา อันนี้ผมไม่รู้นะมันเห็นเปล่า เสียวตูดมากเลยเนี่ย เหมือนมันจะไม่เห็นผมใช่ป่ะเมื่อกี้ มึงจะลงมา มึงก็ลงมาดิไอ้ยาย กูเสี่ยวนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มึงเล่นเปียโนเหรอ เฮ้ย ยายเล่นเปียโนเว้ยคุณผู้ชม โอ้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับผม มึงอย่าตีกูตรงนี้นะ ไอ้ยาย มึงนี่มันชั่วร้ายมากเลย ไอ้ยาย มึงมาเซ่ กูต้องกลัวมึงปะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้โคตรเสี่ยวเลยนะเว้ย ตอนติดกับดักอะเออ ผมจะทำการกวนตีนยายแล้ว บุ๊บ มันเห็นกูปะเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเห็นวะ ขึ้นวันที่สองแล้วเนี่ย ผมไม่น่าไปกวนตีนมันเลยเมื่อกี้ โอ้ ได้เวลาเอาคืนยายบ้างแหละ ผมจะฆ่ายายแบบเกรียนๆเลยเว้ย รอบนี้ มาไอ้ยาย ผมโยนของเข้าไปข้างในตู้เว้ย แล้วเดี๋ยวผมก็จะหนีบมัน ผมจะกดสวิตช์ให้หนามมันหนีบยายอ่ะเออ แค่นี้แล้วก็จบคลิปเลย เพราะว่าคลิปมันนานเกินมาแล้วเนี่ย สิบเจ็ดนาทีครึ่ง โอ้โห หาสาระก็ไม่ได้ แถมคลิปก็ยังนานอีก อ่า มันมาแล้ว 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 มาพร้อมกับไม้เบสบอลคู่ใจ นั่นไง กูว่าแล้ว นี่สลบไปสองนาทีครับ โอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ เกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามมันด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยเนาะ ก็ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามมันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม